ลาบปลาดุกลดความอ้วนจานนี้บ่ถึง หนึ่งร้อย บาทเลยค่ะปลาดุกมาค่ะ แบบแช่แข็งค่ะ แต่ว่าแล่เนื้อแล้วกิโลค่ะ แปด เหรียญบ่ถึง สามร้อย บาทค่ะ ตกชิ้นละ หนึ่ง เหรียญค่ะ ใส่สามชิ้นค่ะบ่ถึง หนึ่งร้อย บาทเลยค่ะอยากก็เอามาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเด้อค่ะ ก็คืออบให้มันแห้งๆเลยค่ะ แล้วก็เอามาสับๆค่ะให้มันเป็นชิ้นๆหน่อยๆเนาะค่ะแล้วทีนี้ก็จะมาทำการลาบค่ะใส่พริกผงแล้วก็ใส่ผงปรุงรสแล้วก็ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งนะคะแล้วทีนี้ก็ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ปลาร้านำแม่นบ่คะอ่ะไม่รู้ไปดูมาเขาบอกว่าใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่มะนาวนำที่สุดค่ะข้าวคั่วที่เป็นประเด็นดราม่าค่ะก็ได้เอามาใส่แล้วเด้อค่ะก็คือข้าวคั่วที่เอามาใส่ในที่บดพริกไทยเด้อค่ะ เวลาบดบ่ถึงห้านาทีเลยค่ะ ก็ได้ข้าวคั่วตามที่เราต้องการ เวลาล่ะเจ็บมือตรงไหนคะไม่เจ็บเลยลาบปลาดุกที่ขาดบ่ได้ก็คือข่าซอยค่ะนี่มากินลาบปลาดุกแห้งค่ะ ตอนอยู่ไทยค่ะเราเป็นเมนูที่ลดน้ำหนักได้ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพอมาอยู่อเมริกาล่ะค่ะพอเห็นปลาดุกเป็นโตๆแล้วบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดค่ะ ปกติก็ซื้อกินเนาะค่ะอยู่ไทยอย่าว่าเอาโตมาเฮ็ดน่ะค่ะมันดูยุ่งยากแล้วก็ดูเป็นแบบว่าหลายกระบวนการขั้นตอนค่ะ ปีที่รอคอยในที่สุดก็เฮ็ดลาบปลาดุกเป็นแล้วค่ะหอมใบบักกูดหอมข่าซอยแล้วก็หอมผักซอยค่ะ หอมปลาดุกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆแบบจัดจ้านแล้วก็เป็นเมนูที่ลดน้ำหนักได้